สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีแฟนคลับแม่บัวนำเด้อจ้า ชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ ยินดีกับลูกสาวเนาะ เปิดหัวมามื้อนี้แม่บัวกะขอแสดงความยินดีกับลูกสาวใหญ่คนโตของแม่หน่อยเนาะ พี่หมอนอิงเนาะ มีแต่เรื่องยินดีค่ะ มื้อคืน มื้อวานนี่ ขอแสดงความยินดีด้วย ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้มีแต่ความสุขร่ำๆรวยๆนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง สมใจบ่ สมใจบ่ค่ะ สมใจบ่ อีหล่าเมดเล่ ประมาณ 1 ชั่วโมงเต็มๆ คนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ 11 เพลงรวด แล้วก็มีอีกสี่ห้าเพลงข้างหลังอีกเนาะ ม่วนกุ๊บพี่น้อง อีหล่าจัดเต็มเลยเมื่อคืนนี่ จัดให้พ่อหมูหยอง จัดให้ไอ้พ่อมังกร พ่อเล่เต้นมังกรเนาะ ม่วนคัก พ่อนนท์ บรรดาพ่อๆ ก็ไปเต้นหน้าฮ้านพี่น้อง น่ารักมากเลย ไปเชียร์ลูกสาว ลูกสาวก็ร้องเพลง แซวพ่อลงมาข้างล่าง พ่อบ่ไปอยู่นำลูกสาวว่าซั่น พ่อบ่ขึ้นเวทีเลยมื้อนี้ พ่อรับแขก พ่อรับแขกบ้านแขกเมืองนะพี่น้องเนาะ มื้อคืนเมืองอุดรม่วนกุ๊บ มื้อนี้ก็อย่าลืมเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้หนองคายก็ไป พี่น้องทางฝั่งซ้ายเขาเจ้ามาปูสาดเต็มแล้วพี่น้อง ปูสาดม่วนๆ ฝั่งลาว ฝั่งไทยเพิ่นมา พี่น้องทาง สปป. ฝั่งซ้ายเพิ่นก็มาหลายเนาะพี่น้องเนาะ มีคุณยายผู้หนึ่งอายุ 80 กว่า 80 กว่าปีพี่น้อง เพิ่นก็ยังมีกะจิตกะใจ เพิ่นยังมามักหมอลำ เพิ่นว่ามักเบิ่งตั้งแต่พ่อโจน้อยๆ เพิ่นว่าซั่น แต่เห็นบรรยากาศอบอุ่นเนาะ เห็นบรรยากาศอบอุ่น แล้วก็เฮ็ดให้แบบม่วนซื่นพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปเด้อค่ะเด้อ ไปให้กำลังใจลูกสาว บรรยากาศดีๆ บรรยากาศดีๆ นั่งฟังหมอลำ คนก็แน่นเมื่อคืนนี่ค่ะ แน่นวิกเกือบแตกพู้นล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็บอกว่า พอดีไปชนกับงานในเมืองค่ะ ถ้าบ่ซั้นนี่อะยะกว่านี้พี่น้อง อันนี้ก็ถือว่า ตั้งแต่เริ่มเป็นสาวน้อยมาปี 67 68 มานี่ แม่บัวบ่เห็นว่าสิมีหน่อยเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มแต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงเลยค่ะเนาะ แต่ก่อนไปก็ยังแบบว่า ก็สิประมาณเคิ่งลานเคิ่งนี่ก็มีค่ะพี่น้อง แม่บัวไปเบิ่งเนาะ ประมาณครึ่งสังกะสีนี่ก็มี แต่ว่าตอนนี้นี่บ่แน่นค่ะ แน่นทุกวิก แน่นทุกเวทีค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งสดแฮ่งม่วน อีหล่าเข้ามาครบ 2 ปี เดือนนี้ละ เดือนธันวา เอ้ย เดือนมกราเนี่ยพี่น้อง 2 ปีน่าจะบ่เกินอาทิตย์ อาทิตย์กว่าดอกค่ะ เนาะ แม่บัวก็จะรออยู่ กทม. เนาะ เดือนหน้าน่าจะมีคิวขึ้นมากทม. อยากไปหาลูกสาวแล้วล่ะ บ่ได้ไปเห็นโดนแล้ว บ่ได้ไปเห็นจะเดือนหนึ่ง เดือนกว่าแล้วพี่น้อง ไม่ได้ไปเจอเดือนกว่าแล้ว สลับกัน เวลาแม่บัวไปต่างจังหวัด น้องก็จะเข้ากทม. เวลาแม่บัวอยู่ กทม. น้องก็จะอยู่ต่างจังหวัด ก็เลยยังไม่ได้เจอกันเนาะ ยังไม่ได้ไปหน้าเวทีหาลูกสาวเลย ก็คิดถึงบรรยากาศเนาะ ปกติแม่บัวก็สิเดือนละเทื่อได้ไปหาลูกสาว ไปฟังหมอลำเดือนละเทื่อเนาะพี่น้อง ไปเถอะค่ะพี่น้อง ไปต่อ เขาเรียกไปต่ออะไร ต่อ คันเฮาวัยนี้แล้ว เฮาก็เอิ้นว่าไปต่อความสนุกสนาน ไปต่ออายุ เฮาไปเล่นให้ม่วนไปซื่นนะพี่น้อง ขนาดคุณยายอายุ 80 กว่า เพิ่นก็ยังข้ามมาจากฝั่งพุ้นมาเบิ่งหมอลำมื้อนี้ อยู่หนองคาย พี่น้องมาหลายขนาด มาปูสาดรอแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเด้อ ไปเบิ่งไปม่วนไปซื่นนำกัน ไปให้กำลังใจลูกสาว มื้อนี้ก็มีกลุ่มปิดเด้อคือเก่าเด้อค่ะเนาะ มีกลุ่มปิดเหมือนเดิม เมื่อคืนกลุ่มปิดคุ้มมากเลยค่ะ กลุ่มปิดคุ้มมากๆ เลย เสียงชัดแจ๋วอีหล่า เสียงบ่ตกเลย 11 เพลงรวดแล้วมาเบรกเพลงช้าเพลงเดียว นอกนั้นก็จวดต่อเลยค่ะ ตัวน้อยๆ ผู้เขาเจ้า ผู้ลางคนมันก็ว่า ผู้น้อยๆ จั่งใดคือมาเสียงดีแท้ เสียงแข็งแรงมาก นางมาสายหมอลำซิ่งเนาะ เสียงจะแข็งแรงพี่น้อง เสียงแข็งแรง แล้วก็อยู่กับการฝึกฝน แล้วก็ด้วยวัยนางยัง แม่บัวว่าถ้าลูกสาวอายุสัก 20 กว่า เกิน 20 เนี่ย ชั่วโมงบินนางจะเยอะกว่านี้ เทคนิคการร้องการรำมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ แม่บัวว่ามีแต่สิจวดปานบั้งไฟค่ะ จวดไปทางหน้าปานบั้งไฟเมืองยโสล่ะพี่น้อง บ่มีอยู่ บ่มีไผเอาอุ๋งอิ๋งอยู่หรอกชั่วโมงนี้ จวดคือบั้งไฟล่ะพี่น้อง จวดอย่างเดียวค่ะ มีแต่สิขึ้น มีแต่สิดังไปหน้า คือจั่งที่พ่อโจเพิ่นออกมาเว้าหว่างสองมื้อที่แล้วเนาะ เพิ่นสิมีโปรเจกต์ใหม่ คือสร้างหนังชีวิตอุ๋งอิ๋ง กะมีการแบบว่าส่งชื่อเข้าไปในคอมเมนต์ของพ่อโจเนาะ ชื่อนั่นชื่อนี่แหน่ ก็ยังบ่ทันลงตัวว่าสิชื่อใดดอกพี่น้อง แต่แม่บัวมักชื่อหอบฝันเนาะ หอบฝันอีหล่าน้อยจั่งซี้นะ แบบว่ามันคือชีวิต มันคือชีวิตของน้องเลย มันคือสิ่งที่เราเห็นมาตลอด ที่เราได้ดูได้รับรู้มาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเรื่องหยังดอก มาโซเหล่ มาอะโหลโปข่าว มาโซเหล่ ปั๊ม คือจั่งนั่งเว้านั่งคุยนั่งจากันนะพี่น้อง แม่บัวสิกะติดตามเบิ่ง คันแม่บัวบ่ได้ไปเบิ่งหน้าเวที แม่บัวก็จะติดตามดูคลิป คนโน้นมั่งคนนี้มั่งเอามาให้ดูเนาะ เบิ่งคลิปอยู่เบิดมื้อล่ะพี่น้อง นั่งเบิ่งสลับสับเปลี่ยนกัน แล้วก็เอามาฮัลโหลโปข่าวให้พี่ให้น้องฟัง ส่ำว่าโซเหล่กันล่ะพี่น้อง ถ้ามีผู้ใดอยากทักทายคอมเมนต์เข้ามาก็ทักทายเข้ามาได้นะคะเนาะ อยากเว้าอยากจากับแม่บัวก็ทักข้อความเข้ามาในใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อ มักจั่งใด มีสิติชมจั่งใด มีจั่งใด อยากให้แม่บัวเฮ็ดแบบใด ต้องปรับปรุงหม่องใด ก็บอกกะจะบอกกล่าวกันได้ เพราะว่าแม่บัวรับฟังเสมอค่ะ เพราะว่ากำลังเรียนรู้ งูๆ ปลาๆ งมๆ ซาวๆ เนาะพี่น้องเนาะ ด้วยใจรักค่ะ เราไม่มีพรสวรรค์ แต่เรามีพรแสวงเนาะ มีพรแสวงกับใจมักเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆ กันไป เบิ่งๆ กันไปนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่อุตส่าห์เข้ามาเบิ่งคลิปแม่บัวจนจบ แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้แม่บัวนะคะ จั่งใดกะก่อนสิจบคลิปกันกะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่บัวแน่ กดติดตามให้แม่บัวแน่ สิบ่ได้พลาดคลิปที่แม่บัวเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ พ้อกันหน้าฮ้านก็อย่าลืมทักทายกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า